โอ้ สวัสดีครับสวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook และก็ชาว YouTube ครับผมอยู่กับผมครับช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel ครับผมโอ้ ได้แล้วหนึ่งแต้มหูทิ้งเลย มาปลาไหลพี่น้อง ไหนอ่ะ
ไม่ได้กินดอกเนี่ยตรงนี้แหละ
อือ
เดี๋ยวให้เขาเคลียร์นิดนึง
เดี๋ยวให้เคลียร์ให้ก่อน ดันเคลียร์ให้นี่
นี่อยู่นี่ เห็นอยู่เข้าอยู่เมื่อกี้
อยู่ใสอ่ะ ดงปลาไหลครับเขาบอก ตรงที่ตรงนี้
ไหนเว้ย
ไหนไหน
ตรงนั้นแหละ
ไหนล่ะ เฮ้ยนั่นน่ะ โอ้ปลาไหลครับ สองแต้มแล้ว เรายังเก็บงานไม่เสร็จครับเรามาถ่ายคลิปปลาไหลก่อน เออวางกับดักด้วยลูกหัวหน้ารถกระบะขึ้นบ่ได้เด้ ได้แล้วสองแต้มครับ
นี่มันมีอยู่แล้วแหละ
เขาว่าปลาไหลเยอะใช่ไหมตรงเนี้ย
ก็พอได้อยู่แต่ ดูจะตักเจอไหมแค่นั้นเอง
อ๋อ นู่นปลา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 คอปลาคออู้นั่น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  อู้ปลาไหลเยอะจริงๆครับอู้ลูกเยอะเลย
บอลไม่ใช่นี่แหละบอล
ไม่เป็นไรใส่รถเอารถไถดัง
แต่ตรงนี้ขยายทางเรื่อยๆ
นู่นนู่นลูกลูกลูกมันเยอะเลยอะ มีทั้งปลาไหลแล้วก็ปลาคอใหญ่
เต็มไปหมดเลยนี่
จับประทันครับ
มาลงแล้วนี่
ไหน
เนี่ยเต็มตรงนี้เลย ลูกมันอ่ะ บอลคือหลายแต่ว่า
ลูกลูกปลาไหลถ้าเท่ากับไอ้นู่นอยู่นู่นเลยเนาะ หน่อไม่งามอ่ะ
เนี่ยตรงนี้เต็มเลยนี่
เต็มแล้วจะเอายังไงตัว
โกยโกยโกยเจอเลยเลย
มาอีกแล้วครับ
เดี๋ยวกูถอดรองเท้าก่อน ไม่ทันใจเว้ย นู่นนู่น
ไม่เป็นไรครับรถคันนี้ตักปลาไหลหมานอยู่แล้ว
มันมัน
อืม
ปึ๊บ
เรื่องหากินนี่หมานอยู่แล้วครับ
เรียบร้อย ไม่ได้เว้ย โอ
ปลาไหลเยอะจริงครับ
้เก่งยังกับปลาไหลเลยเนาะมึงนี่
คนตักกับตักไงคนจับจับไม่ทัน
จะไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังใหญ่เลย
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
นู่นนู่นนู่น
อย่าเพิ่งเอาลงว่ะ
นู่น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 
จับไม่ทันเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนอยู่ไหน
นี่ตัวนี้ยังใหญ่เลย
ปอนปอนตรงนี้ได้ได้ปอน นี่ตรงนี้ตรงนี้ นั่นแหละ ไหนล่ะ อ้าว
มันลงมาข้างล่างนี่แหละ
หายแล้ว
มันลงมาข้างล่างนี่แหละ
ไอ้ตัวใหญ่ๆเลย
ตัวเบลอเลย
นี่
บอลอยู่นี่ตัวใหญ่บอลหาก่อนตัวบอกยังไงเลย
กูก็หาก่อนกูหาไม่เห็นนี่
ตัวเบลอเลยพี่มิมว่า
เนี่ยตรงนี้ตัวใหญ่
ตรงนี้ใหญ่ยังใหญ่เลย
นี่ก็ไม่เห็นเลยคนน้อยๆ อยู่นี่พวกนี้นะ แต่ไงไงในเมื่อกี้น่ะ
เอ็งมาให้บอลเกี่ยวตัวใหญ่กันเลยโอ้ปลาช่อน ลูกนี่ปลาช่อนยังใหญ่เลย
ปลาไหลด้วย ปลาไหลตัวเบลอเลยที่เทรอบไปแกอยู่ในนี่แหละ
ตัดมาตรงนี้ก่อนมา
อู้ปลาไหลเยอะมากครับท่านผู้ชม อู้นี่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  อู้ เขี่ยเลยตัวเบลอเลยอยู่เนี่ย อู้เยอะจัดครับ ปลาไหล
ตัวอีกตัวหนึ่งอันนี้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เนี่ยตัวนี้ใหญ่เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ
ตรงนี้สามตัวเด้อ
เนี่ยยังใหญ่เลยนี่
อันนี้ตัวนึง ตัวนั้น
ปลาคอปลาคอ ปะคอปะคอโว้จับปลาไม่อยู่อ่ะ เฮ้ยลื่น
นี่แหละมันลงมานี่เลยมันลงมานี่เลย เออมันลงมานี่เลยเมื่อกี้
ปลาช่อนมันอ้วนนะลูกมัน
นั่นไงนั่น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 
นั่นไงนั่นไงเดี๋ยว
เอ๊ะมันมุดไปฝั่งนู้นน่ะ
รางวัลตกนะเว้นออกนะเว้นออกนะนะไปตะเว้นออก
เอาไว้เดี๋ยวให้ไม่โคควายก่อนไม่ทันมาแล้ว
เอาตัวน้อยก็ได้วะ ตัวน้อยก็จับยากกว่าตัวน้อยแล้ววะ
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
เร็ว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 
ตัวเบลเลอร์เลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เรียบร้อย
เยอะมากครับปลาไหล
หน้าต่อ
ตัวไอ้ตัวเล็ก
โอ้
ได้เยอะเลยได้นี่
ใส่เบ็ดทำไมไม่กิน
ฮะหมานแต่รถมาโคตัว
แล้วแรงแล้วครับ
แล้วแรง ได้กับโอ้ได้กับข้าวอร่อยเนาะ
อ๋อแล้วแรงแล้วครับยังว่า
แม่นปะ ปลาไหลซะได้หากินยากเด้นี่
เออไปไรอย่างนี้แล้วอร่อย
แม่น ของแซ่บเลย
ปลาไหลมันไม่ขึ้นมามันลงไปนู่นเลยเมื่อกี้สองตัว
นะครับงานการไม่ทำครับ
ฮะ
งานการไม่ทำกันแล้วครับหาปลาไหลครับ
<laughs>
เลิกทำงานแล้วครับ
ไอ้ตรงนั้นแหละสะดุ้งตรงขาเจ้านั่นน่ะมีปลาไหลดิ้นอยู่แถวนั้น
เออ
ช่วงนี้เขาทำงานครับ ก็หาปลาแทน
ออกรถมาหาปลาโดยเฉพาะ นู่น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 ตัวเบลอเลยนู่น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 
นู่นตัวใหญ่
ตัวนี้ก็ใหญ่
เอามานี่เอามานี่เอามานี่
หน้าตก
เอ๊ะนั่นน่ะ นี่ตกอยู่นู่นแหละตกอยู่นู่นแหละ
ก็นี่มันไหลปุ๊บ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 เห็นแต่หางอะไรไหม
นี่นี่นี่
ตาโคตรดีเลย
อ่าโอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ